รายการต่อไปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ ก่อนเข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Hello Go Hub แล้วก็กดติดตามช่อง Hello Go Hub ด้วยนะครับกดตรงนี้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 เลยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาอยู่กับ Hello Go Hub Channel นะครับแล้วก็อยู่กับโกเหมือนเดิมนะครับห้องเดิมกับเว็บ Slot XO Game 88 นะครับบอกเลยนะครับเว็บนี้เล่นประจำแล้วก็พูดประจำทุกคลิปเลยนะฮะกลัวทุกคนเบื่อเหมือนกันนะแล้วก็ไม่เป็น ห้องเดิมครับผมกับค่าย PG Slot นะครับวันนี้นะครับผมจะมาปั่นเกม อะไรอะผมเรียกไม่ถูกหรอกแต่ว่าผมจำชื่อมันได้แค่ว่ามันเป็นเกมอะไรสมบัติผู้จิ๋วเดี๋ยวผมหาก่อนอันนี้ไงเนี่ยเจอแล้ว ไม่อ่านโคตรยากอะ <laughs> แต่แบบว่าเคยเล่นเกมนี้มาแล้ว2 ครั้งถ้าใครได้ดูโกว่าติดตามนะฮะ มันก็ น่ารักอะ คิคุหน่อยนะ นะครับก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับเหมือนเดิมนะครับโกก็เดี๋ยวจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ ครับก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับก็นะครับไปที่ ผมจำไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยว โอเคเจอแล้วครับผม ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับเราก็ไปดูนะครับตารางการจ่ายเงินรางวัลของมันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงเส้น3เส้นตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปได้เลยครับผม นี่นะครับผม นะครับ มันก็จะมีตารางการจ่ายตังค์ในลักษณะต่างๆนะครับรวมถึงสัญลักษณ์ต่างๆของเกมนี้นะฮะว่ารางวัลนี้รางวัลเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ นี่ครับผม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่เคยเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Hello Go ครับด้วยนะครับผม นี่ครับเขาบอกว่าถ้าเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะครับไว้กำลังมานะครับก็คือมันจะมีไว้นะครับโผล่มาตัว2ตัวก่อนนะครับเตรียมรับไว้ได้ดีๆนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะมีฟีเจอร์นะฮะหมุนฟรีนะฮะ ก็มีฟีเจอร์หมุนฟรีนะครับผม นี่ถ้าได้นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะไม่มีการซื้อฟีเจอร์ปะ นะมันไม่มีนะครับผมถูกต้องนะอันนี้ไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะฮะ พร้อมหรือยังครับผมพร้อมแล้วก็เข้าไปเลยครับผม วันนี้ผมมาด้วย budget สูงหน่อยครับ 1,000 บาทครับที่จะมาปั่นเกมนี้นะฮะต้องใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะ นิสเติม S นี่แสดงว่าต้องนิสจริงๆนิสจริงๆนะฮะ ปั่นไปครับผม ฟืบ ก็คิดถึงเกมนี้นะฮะเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนชอบแบบสีเขียวนี่ โกชอบสีเขียวแต่ว่าทำสัญลักษณ์ ของตัวเองเป็นสีฟ้างงเหมือนกันไหม เฟิร์บดีครับผม S7 เหมือนกำลังจะเข้านะครับเดี๋ยวผมขออัปเดตขึ้นเลย ไม่รอช้านะครับเป็น10 บาทแล้วตอนนี้4 บาทมา ต่อไปครับ จะบอกว่านะครับว่าคนที่เข้ามาใหม่นะครับโกมีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Channel Hello Go Hub ไปด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งการติดต่อเลยครับกับเพจ Hello Go Hub และ TikTok นะครับ Hello Go Hub ผมพิมพ์ Hello เว้น Go Hub นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์ Hello เว้น Go Hub นะครับ อ่ะนะครับเราไปต่อกันเลยครับผมตอนนี้อัดเบรกขึ้นไป12ครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเกมนี้มันกำลังเข้าเข็มเอ้ยเขาเรียกอะไรเข้าได้เข้าเข็ม มันเข้าเข็มอะไรวะ ครับผม เวลาเดิมครับกับการปั่นเกมนี้ครับเวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มครึ่ง นะฮะเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่า เวลานี้น่าจะมาตรฐานสุดแล้วนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นสล็อตนะครับในของเว็บ Slot XO Game 88 นะครับ ทางค่าย PG Slot เองหรือค่าย Slot XO นะครับช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มครึ่ง นี่กำลังเป็นเวลาเหมาะเจาะเลยนะทุกคนที่จะมาปั่นนะฮะ แตกทุกห้องครับผมรับรองครับแตกกระจายทุกห้องเลยอันนี้พูดตรงๆนะฮะ โกเล่นอยู่ห้องนี้มา หลายเดือนแล้วนะแล้ว ก็รู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าที่อื่นนะแล้วผมคิดว่ามันจุดเปลี่ยนของมันเลยก็คือเวลาเรามีปัญหาเงี้ยฮะ call center เขาจะตอบตลอดเวลาเลยนะครับ โกฝากตังเข้าไปแล้วมันเข้าไปช้าอย่างนี้ทักหา call center ไลน์ปุ๊บเด้งปั๊บเงินเข้าปุ๊บนี่ ครับถึงเวลาจะถอนนะครับกดถอนปุ๊บ ไม่ถึงนาทีครับผมเงินเข้าบัญชีอันนี้โก ประสบเดี๋ยวนะเจอมากับตัวเลยก็คือแบบเข้าโคตรไวครับแล้วสังเกตโกเวลาโกปั่นทุกคลิปนะโกไม่ค่อยหวังเยอะนะหวังแค่คูณ2ของเงินที่ลงอ่ะอย่างเราลงไป500ได้1,000มันก็ถอนเลยครับมันค่อยได้ตังค์ครับอย่างนี้นะฮะ นี่ครับผมมาแล้วครับ124โห ไว้มันรัวๆครับทุกคน ไว้รัวๆเลยครับวันนี้ ชีดโด99ครับผม64โห ถือว่ามาถูกทางครับผมไว้มาวันนี้เด็บเน้นๆเลยครับไว้ เฮ้ย ขอบใจมาก โอ้โห ฮักเลยครับฮักเลย budget แรกมาครับ402 บาทครับผม budget แรกมาแล้วนะครับ ต่อเลยครับผมอุ้ย รัวครับเจมา ไว้จะมาอีกไหมครับ แต่เมื่อกี้คือแบบโชคดีนะที่เล่นแล้วแบบว่าไว้มาอย่างนั้นอะ คือถ้าใครจะเข้ามาเล่นแล้วแบบนี้แล้วโกแนะนำเขาอัด bet ขึ้นเหมือนโกนะครับตอนนี้โกอยู่40แล้วถ้าเจอในลักษณะแบบเมื่อกี้นะฮะอัด bet ขึ้นอย่างเดียวครับ ถอนแน่ๆครับผมวันนี้โกได้ไม่ต่ำกว่า 2,000 อ่ะเชื่อปะ ไม่เชื่อคอยดูครับผม อุ้ย อุ้ย24หมุนต่อครับ แต่ว่าดูดีๆนะครับแต่ว่าตอนนี้โกยังเชื่อว่ามันจะแตกอยู่ เฮ้ย เราเฉียดครับผมเราเฉียดครับทุกคน ฟืบนี่ถ้าสมมุติว่าโชคดีได้โบนัสนี้จะดีมากนะ มาครับ4 บาท ฟึบ มือมา ฟ้ามาแล้วครับไว้ครับ480ครับ โอ้ตัวนี้ซัดไป 1,200 แล้วกำไรมา ซัดไปอีก อีกหนึ่งตัวครับผม scatter เชียได้ครับผม แล้วก็เงินรางวัลรวม492 บาทเด้อเมื่อกี้ เอาสิเอาสิ สำหรับผมมา scatter ผมก็หวังนะเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังแตกเนาะเรามาลุ้น scatter ดูครับผม มาแล้วครับ36 บาทแรกครับ36 บาทแรกมาแล้ว ฟึบ ไหมเอาไหม16 บาทมาครับผม32มาครับอีก24ครับผม เป็น72แล้วตอนนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิมันต้องคูณ4เท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้ชนะรวม632 บาทครับ 96ครับผม จะเหลือ700แล้ว728แล้ว เรียบร้อยไหม ทะลุ 2,000 เปล่า แต่ผมว่าเกินนะวันนี้ สวยครับผม สวยครับผม มาไหม มาไหม2ได้มาอีก4 บาทครับคูณ5เป็น20เหลืออีกหนึ่งรอบครับ อุ้ย ไม่เกลือแล้วถอนแล้วครับตอนนี้ถอนแล้ว ได้ครับอีก400 บาทครับผม ตอนนี้นะครับเงินรางวัลรวมเป็น 1,616 บาท 400ครับอีก400อีก400เราจะทำได้หรือไม่ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าวันนี้อารมณ์ดีครับร้องเพลงโชว์ไหม ครับ นี่ ไปครับผม32ครับ อือหือ เด็ดครับผมไว้มาพอดีโคตรเด็ดมาครับ480โอ้ตอนนี้ได้2,080แล้ว36 บาทครับ ย้ำนะครับว่าวิดีโอนี้นะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม วิดีโอนี้นะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับ ต้องมีผู้ใหญ่นะครับให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผม และใครที่เข้ามาใหม่ครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel Hello Go ครับไว้ให้ผมด้วยนะครับหรือช่องทางติดต่ออื่นๆนะครับเพจ Hello เว้น Go ครับและ TikTok ครับ Hello เว้น Go ครับนะครับใครที่อยากสนุกเหมือนโกนะครับโกได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วผมเข้าไปสมัครกันนะฮะเข้ามาสมัครกันตอนนี้เขามีโบนัสแจกนะผมเข้ามาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ สิทธิ์ค่ายเดียวกันกับโกได้นะครับผมดูโกแล้วเอาไป ดูโกแล้วเอาไปเป็นแนวทางนะครับในการปั่นสล็อตของตัวเองนะครับสูตรใครสูตรมันครับแล้วก็สูตรโกเป็นแบบนี้ครับผม โอเคครับผมวันนี้โกจะขอตัวลาไปก่อนนะครับคืนนี้ดึกแล้วนะครับทุกคนฝันดีนะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนสวัสดีนะครับ